ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/2ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูวิจะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆเริ่มเลยนะคะคำควบกล้ำก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ ก็จะมีคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะต้นตัวที่2เป็นรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ผสมด้วยสระและตัวสะกดเดียวกัน เวลาออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกัน เช่น คำควบรอเรือ คำควบกอไก่รอเรือ ก็จะมีกราบ กรุง โกรธ กรอบคำควบขอไข่รอเรือ ขรุขระ ขรึม ขรม ขรัวคำควบคอควายรอเรือ ครู ครัว ใคร ครกคำควบตอเต่ารอเรือ ตรวจ เตรียม ตรง ตราคำควบปอปลารอเรือ ปรับ ปรุง โปรด แปลงคำควบพอพานรอเรือ เพราะ พริก พระ พรากคำควบลอลิง คำควบกอไก่ลอลิง กลาง กลัว ไกล กลอง คำควบขอไข่ลอลิง ขลาด ขลัง โขลก ขรุย คำควบคอควายลอลิง คลัง คล้าย โคลง คลอง คำควบปอปลาลอลิง เปล เปลี่ยน ปลา ปลวก คำควบผอผึ้งลอลิง ผลัก โผล่ แผล เผลอ คำควบพอพานลอลิง เพลง เพลิง พลาด พลอย คำควบวอแหวน คำควบกอไก่วอแหวน ไกว แกว่ง กวาง เกวียน คำควบขอไข่วอแหวน ขว้าง แขวน ขวาน ขวนขวาย คำควบคอควายวอแหวน ควัน คว้า ควาย ความ ทีนี้มาดูคำควบไม่แท้กันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ออกเสียงเฉพาะ 1. พยัญชนะต้นตัวแรก เมื่อพยัญชนะตำแหน่งนี้คือ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบรอเรือ 2. คำควบไม่แท้เมื่อพยัญชนะต้นตัวแรกคือทอทหาร พยัญชนะตัวควบคือรอเรือออกเสียงซอ คำควบกล้ำไม่แท้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก สร จร สร สร เช่น ไซ จริง สร้าง เศร้า คำควบไม่แท้เปลี่ยนจากรูปทรเป็นซอ เช่น ทรง ทราบ ไซ ทราย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวิก็อยากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนมาในวันนี้นะคะ และฝึกอ่านฝึกเขียนและช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน